มาค่ะพี่น้องนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผล นี่ละคมชัดลึกอวอร์ดเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะในสาขา เค เอ สาม เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้ทราบดีแล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องก็บ่ได้รับรางวัลนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อย่างที่แอดมินได้มีการนำเสนอข่าวไปในมื้อวานค่ะพี่น้องได้มีการนำเสนอข่าวไปนะคะว่า จริงหรือไม่นะคะที่อุ๋งอิ๋งน้องทราบอยู่แล้วนะคะว่าน้องจะไม่ได้รับรางวัลนี้ก็เลยบ่ได้มีการเดินทางนะคะไป รวมในงานงานนี้เราพี่น้องเนาะอันนี้แอดมินก็ แบบจากที่ได้เบิ่งจากหลากหลายสื่อเพิ่นได้มีการออกมานำเสนอแอดมินก็คิดว่าแอดมินคิดว่าน่าสิเป็นข่าวข่าวปลอมเนาะพี่น้องเนาะก็บ่คิดว่าอาจสิเป็นข่าวจริงวันเถาะนะคะแล้วก็ตอนแรกแอดมินก็เชื่อสนิทใจค่ะพี่น้องว่าจังไดอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้รับรางวัลนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าสำหรับผลคะแนนล่าสุดที่ได้มีการประกาศออกมานะคะในวันที่สิบสอง ออกกันในวันที่ในวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็ ล่าสุดผลคะแนนอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้อยู่อันดับหนึ่งนะคะแล้วสำหรับ มือสุดท้ายของการโหวตก็คือในวันที่สี่พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะนะคะปรากฏว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่สองน้องก็ได้ได้อันดับหนึ่งไปเอมมี่ก็คิดว่าตั้งในอุ๋งอิ๋งน้องก็ต้องได้เพราะว่าปีว่างหันอุ๋งอิ๋งก็ได้ปีนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็ต้องได้ นะคะเพราะว่าสำหรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่า แบบโอ้โห เฮ็ดคักอีหลีทุ่มโหวตแห้งนะคะทุ่มโหวตแบบ แอดมินก็ยอมรับเลยนะคะว่า อ่าบ่บ่ค่อยได้เห็นอ่าบ่ค่อยได้เห็นบ้านฮักอื่นๆเนาะพี่น้องเนาะแบบทุ่มโหวตขนาดนี้แต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้ดอกค่ะพี่น้องว่าอ่าบ้านฮักอื่นนี่เพิ่นเพิ่นทุ่มโหวตคักส่ำใดนะคะอาจจะเป็นแบบมัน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 ก็เป็นเบื้องหลังของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเบื้องหลังของเพิ่นแต่ว่าตามที่แอดมินได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตามที่ได้ติดตามแบบ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งจังซี่โอ้โหเรียกได้ว่าทุกคนแบบพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อน้องพร้อมที่จะทุ่มโหวตให้น้องคักอีหลีแอดมินก็คิดว่าความพยายามของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ปั้นที่ดันอุ๋งอิ๋งที่แบบเฮ็ดเพื่อน้องขนาดนี้นะคะมีหรือที่อ่าอุ๋งอิ๋งจะไม่ได้รางวัลนี้ไปแต่มิก็คิดว่าจังไดอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้แต่ว่าพอประกาศออกมานะคะคืออุ๋งอิ๋งไม่ได้รับรางวัลนี้แอดมินก็สิว่าจังไดล่ะ อ่าก็ ก็ไปต่อบ่เป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็ไปต่อบ่เป็นคือกันนะคะแต่ว่าก็ยอมรับนะคะยอมรับในผลการตัดสินเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็คือจังหวะนั้นแหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านไรอันกันบัณฑิตกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่เราพากันได้ติดตามมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งมาตลอดนะคะแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่จังซี่เรื่อยๆวันเถาะนะคะกะบางสัปดาห์ไรอันก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะสัปดาห์ต่อไปอุ๋งอิ๋งก็อาจจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่า ทั้งคู่ก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนนะคะกันตลอดทุกสัปดาห์อีหลีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่านี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับผลอ่าการประกาศนะคะคะแนนออกมาล่าสุดค่ะพี่น้องนะคะปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งน้องกะบ่ได้รับรางวัลนี้นะคะก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังนะเชื่อว่า สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องนะคะหลายคนก็ยอมรับได้นะคะแต่ว่าหลายคนก็เข้าใจได้ค่ะพี่น้องว่าก็รู้สึกเสียดายวันเถาะรู้สึกเสียดายเสียดายอีหยังว่าติเสียดายความทุ่มเทที่อ่าหลายๆคนแบบ ได้ได้เสียเงินไปกับการโหวตจังซี่เนาะพี่น้องหลายคนก็พากันเสียดายนะคะโหวตให้ลูกสาวขนาดนี้แต่ยังไม่ได้จังซี่แหมนะคะหลายคนก็พากันเสียดายบางคนก็บอกว่าบัดทีนี้สิบ่แบบเอาเงินไป อ่าเสียให้กับอย่างอื่น นะคะเอาเงินแบบจากการโหวตนี่คันเอามาให้อุ๋งอิ๋งก็คือสิได้หลายบาทจังซี่แหมหลายคนก็พากันคิดจังซั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาจั่งใดก็เคารพในการอ่าตัดสินใจนะคะก็สำหรับอ่า ในในในช่วงแบบ มื้อสุดท้ายนะคะทางบ้านฮักอื่นๆอาจจะมีการทุ่มโหวตให้คักวันเถาะอันนี้ก็บ่รู้เบื้องหลังเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดนะคะก็ดีใจกับกับคนที่ได้นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับรางวัลรางวัลนี้ค่ะพี่น้องนะคะก็สิว่าจั่งใดล่ะบ่ได้การันตีนะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้คุณภาพบ่ได้การันตีนะคะในเรื่องของอ่าสิว่าจั่งใดล่ะในเรื่องของ ฐาน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ่ได้การันตีอ่า องค์รวมวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งมาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สำหรับรางวัลนี้ก็ไม่ได้การันตีอุ๋งอิ๋งไปแบบซะทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ได้ปีนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ปีนี้ก็บ่เป็นหยังปีหน้าอาจจะมีจัดกิจกรรมขึ้นมาอีกเฮาอาจสินี่ล่ะได้อุ๋งอิ๋งน้องอาจจะได้รับรางวัลนี้ก็ได้นะคะแล้วนี่ล่ะ จะว่าแต่ละกิจกรรมที่มีรายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะคันตีเป็นสมมุติจักสิบกิจกรรม นะคะสักสิบกิจกรรมนี้อุ๋งอิ๋งน้องกะได้ไปแล้วประมาณ เกือบทุกกิจกรรมวันเถาะได้อันดับหนึ่งนะคะ โอ้ยกะส่ำนี้น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ดีใจคักแล้ว แล้วอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าน้องไม่เสียใจอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งไม่เสียใจอย่างแน่นอนที่น้องไม่ได้รับรางวัลรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าน้องก็ดีใจนะคะน้องดีใจอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องเนี่ยที่มี FC แฟนคลับพร้อมที่สิ support นะคะพร้อมที่สิสนับสนุนน้องเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้รับรางวัลนี้นะคะแต่อุ๋งอิ๋งไม่เคยอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ น้องก็บ่ได้บ่ได้แบบอ่าเสียใจน้องดีใจด้วยซ้ำค่ะพี่น้องดีใจญ้อนหยังว่าติดีใจที่มี FC แฟนคลับพร้อมที่สิสนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องน้องดีใจด้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะนะคะไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องนะคะสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนแอดมินก็อ่าสิว่าจั่งใดล่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณที่ อยู่เคียงข้างน้องนะคะอยู่เคียงข้างน้อง ไม่ว่าจะมีกิจกรรมไหนก็ตามนะคะ FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮัก และท่านหลายคนก็อยากสิให้อุ๋งอิ๋งน้องได้รางวัลรางวัลนั้นไปอยากสิให้น้องแบบได้เป็นที่หนึ่งอยากให้น้องได้อ่ารับรางวัลจั่งซี้แหมก็เข้าใจนะคะสำหรับอ่า FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าในเมื่อผลประกาศออกมาอ่าแบบนี้แล้วเราก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้นะคะเราก็เฮ็ดได้เพียงแค่เคารพในการอ่าตัดสินใจนะคะเคารพในเรื่องของคะแนนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เราอาจจะไม่ได้นะคะแต่ว่าเราก็เคยได้มาแล้ว นะคะเราก็เคยได้รางวัล อ่าของคมชัดลึกอวอร์ดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้นะคะก็อ่าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเราสู้คักแล้ววันเถาะเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะขอเพียงแค่ลูกสาวนะคะหมู่เจ้านี่บ่เสียใจก็พอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งไม่เสียใจอย่างแน่นอนน้องกลับดีใจด้วยซ้ำนะที่พ่อแม่ FC แฟนคลับ ตั้งใจดันอุ๋งอิ๋งขนาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะก็สู้กันไปค่ะพี่น้องเดินหน้าต่อนะคะเดินหน้าต่อสำหรับรางวัลนี้ก็บ่ได้ถือว่าการันตี อ่าเส้นทางชีวิตของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะก็ เดินหน้าต่อลุยหน้าต่อวันทองนะคะเอาล่ะละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ